โปรแกรม u ับ c r ริ t ชันนะคะก็คือโปรแกรมสุขภาพรายเดือนสั่งซื้อครั้งเดียวจัดส่งให้ทุกเดือนเลยค่ะสินค้าของ u life มีทั้งผลิตภัณฑ์เสร,ริมอาหารผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลความงามของใช้ในบ้านแล้วก็ดูแลช่องปากผลิตภัณฑ์หลากหลายมากๆเลยค่ะ คนเราเนี่ยก็อยากที่จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีไปยาวๆถูกไหมคะทั้งความงามทั้งสุขภาพที่ดีเราจะต้องใช้สินค้าจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์การที่จะเกิดผลลัพธ์ได้เนี่ย มันจะต้องใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างผลลัพธ์่วนใหญ่คนเราเนี่ยใช้บ้างไม่ใช้บ้างกินบ้างไม่กินบ้างผลลัพธ์ก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรม s ับสิสชันนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้เราเนี่ยรับประทานอาหารเสริมใช้สินค้านะคะอย่างต่อเนื่อง จนเกิดผลลัพธ์จริงๆแบรนด you life เนี่ยเราต้องการดูแลผู้บริโภคอย่างจริงจังนะคะเราใส่ใจ you r l i f e มากๆนะคะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงเป็นนานๆค่ะทานไม่หมดใช้ไม่ทนันไม่ต้องห่วงเลยค่ะสามารถเปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่นได้นะคะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาค่ะเปลี่ยนได้ทุกเดือนค่ะ จริงๆไม่ได้อยากให้ยกเลิกนะแต่ถ้าจะยกเลิกจริงก็ยกเลิกได้ค่ะไม่มีค่าธรรมเนียมในการยกเลิกนะคะยกเลิกฟรีค่ะสบายใจได้ บอกเลยว่าเป็นโปรแกรมที่สุดๆุดมมากๆเลยค่ะเพราะตั้งแต่นาทีแรกที่สมัครจะลด30%ทันทีแล้วก็สั่งซื้อต่อเนื่อง3เดือนนะคะในเดือนที่4จะได้อัปเกรดขึ้นเป็นลูกค้า VVIP ค่ะรับส่วนลดเพิ่มเป็น35%นอกจากนั้นนะคะก็สามารถแรกลกรับของขวัญฟรีได้ ทุกทุกสามเดือนด้วยนะคะจัดส่งก็ฟรีกสิ่งสําคัญนะคะเราไม่ต้องคอยจําถ้าสั่งซื้อไว้ครั้งหนึ่งเนี่ยในทุกๆเดือนเราจะจัดส่งให้นะคะมาสุขภาพดีด้วยกันกับโปรแกรม You Life Subscription ค่ะ